ไปแล้วบ่นาง
ไปนะไป
อ่าไปบ่ได้ย่าย่า ย่าย่าย่าไปบ่ได้ เออไปบ่ได้หยุดก่อนหยุดก่อน สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยอ่าน้ำแห้งไปบ่ได้ดอกอันนี้ เบิ่งแน่ หยุดก่อนหยุดก่อน บ่กล้าเสี่ยง
ตกมีคนทั้งรถนี่เฮ็ดจังได๋
รถ แม่นเพื่อสิได้รถนี่ก็ หาแต่น้อยจนใหญ่
แม่นนะ
จนเฒ่า เพื่อสิได้
โอ้ยนี่นะ
แม่นบ่แม่นแต่น้อยจนใหญ่และจนเฒ่าพี่น้องเอ้ยเนาะผู้เมื่อวานนี่ก็ตกน้ำนั่นนี่แหละ บดเงินเก้าสิบพันน้ำเข้า อืมโตพี่น้อง เฮ็ดได้ไรสะ
ลำบาก
สู้ ปอโตป่าเบิ่งแน่เพิ่นชะลอพี่น้องเอ้ย ในนี่ก็มื่นเนาะมันเป็นขี้ไข่น้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ยอยากอาบน้ำเด้ บรรยากาศได้เลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ถ่าคนมาก่อนรอคนมา พี่น้องเขาสิผ่านมาอยู่บ่แถวนี้เนาะ แต่ว่ามื้อนั้นน้ำฮอดพี่แล้วเนาะฮอดพี่ แห้ง ขนาดพัดตกก็ฮอดพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยโอ้ น้ำแก้งนาแก้ง อยู่บ้านโคกของเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย คันว่ามันสมมติว่าเนาะเพิ่นมีเงินมีทองนี่ ก็ใส่ท่อบัด ใส่ท่อแล้วโอเคอยู่เนาะ เฮ็ดผาเฮ็ดเฮ็ดอ่าผายน้ำลดซะอันนี้น้ำล้น มันมันบ่ล้นแล้วนี่เฮ็ดยังอะนะอาบน้ำ อ๋อลูกปลา
ฮอดนะ
ฮ้อนบ่ อุ้ย รอก่อนพี่น้องเอ้ย
หาคนมากกว่าเนาะ
หาก่อน ขอยันรถตกลงไปแล้วจะเอาขึ้นมาแนวไร โอ้ มันแห้งเด้ แต่ว่าบ่มุมบ่นั่นดอกคันตกลงกะ
โอ้จะได้รถได้เว้ย
<laughs> แห้งห้างแล้วเนาะ หลายปีเตียวได้แล้วกันนี่
ห้าหกปีละ
แม่นแม่นบ่แม่น กว่าไปจังเนาะเจ็ดเจ็ดปีอาจจะได้ เจ็ดปีพี่น้องเลย
บ่ได้แล้วนี่ก็ห่วย
<laughs>
หาเงินบ่ได้เด้
อ่ารถค้ำรถคูน ปัสิมาตกน้ำโอ้ยห้องไห้จนตาตูบหมดแล้ว เพื่อสิได้ขั้นนี่ก็ซ้ำตัดมือตัดตีนแหละพี่น้องเลย และทนุถนอมเอา รักษาไว้ <laughs> โอ้ยโคตรโคคักก็ดีพี่น้องเลย โอเคเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามารับชมก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เป็นกำลังใจให้แน่เด้อช่วงนี้ก็ บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางนอกพี่น้องเอ้ยเอ่อถ้าผู้ใหญ่ใจดีก็ กดเบิ่งให้แน่พี่น้องเอ้ยอยากให้ซอยผู้ใดก็ เป็นสะพานบุญให้คือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยโดยอาสาบุญตาเก่าคำว่าสบายดีสบายดี นั่งรถจ้ะ สาธุ